เมื่อสองขาที่เห็นนั้นค่อยๆเดินลงมาเรื่อยๆ จนเผยให้เห็นช่วงเท้าไปจนถึงช่วงเอวที่ไม่มีช่วงบนแต่อย่างใด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปเล่าเรื่องผี ก่อนจะฟังเรื่องผีในวันนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เรื่องที่หยิบมาเล่าในคราวนี้ เป็นเรื่องของก้าว ซึ่งเหตุการณ์ที่ก้าวได้พบเจอนั้น เป็นช่วงที่ก้าวฝึกงานกับร้านขายและซ่อมคอมพิวเตอร์แห่งหนึ่ง ในตัวจังหวัด ในตอนนั้นก้าวจำได้ว่า แทบจะไม่มีเพื่อนร่วมฝึกกันเลย เพราะแยกย้ายกันไปฝึกงานคนละที่คนละทางกันหมด แต่เพราะร้านที่ก้าวเลือกฝึกนั้นอยู่ใกล้บ้าน ทำให้เดินทางไปมาได้สะดวก สุดท้ายก้าวจึงเลือกฝึกงานกับร้านนี้ ซึ่งเวลาการเข้างานของก้าวนั้นจะค่อนข้างสาย และเลิกงานทีก็ราวๆสองทุ่มนิดๆ แต่ต้องขอย้อนกลับไปในวันแรก ที่ก้าวเข้ามาฝึกงานที่ร้านคอมแห่งนี้ก่อน ในตอนนั้นพี่เลี้ยงที่คอยช่วยดูแลก้าว ได้แนะนำว่า ชั้นบนที่เป็นที่ทำงานของช่าง ส่วนมากตั้งแต่ห้าโมงเย็นจะไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว พวกพี่ช่างคนอื่นๆจะลงมาทำงานตรงด้านล่าง ที่เป็นส่วนของออฟฟิศ และพื้นที่สำหรับการขายคอมพิวเตอร์ ในตอนที่ได้ยินคำแนะนำจากพี่เลี้ยง ก้าวก็รู้สึกงงอยู่พอสมควร ว่าทำไมต้องย้ายลงมาทำงานตรงชั้นล่างหลังห้าโมงเย็นด้วย แต่ตอนนั้นก้าวก็ไม่ได้ถามถึงสาเหตุอะไรออกไป จนกระทั่งใช้เวลาฝึกงานไปได้ราวๆครึ่งเดือน ก็เริ่มสนิทสนมกับพี่เลี้ยง และพี่ๆคนอื่นที่อยู่ในร้าน ทำให้กล้าที่จะเริ่มถามอะไรหลายๆอย่าง ที่ตนเองเก็บไว้เป็นความสงสัย ตั้งแต่เข้ามาฝึกงานที่นี่ ซึ่งในเย็นวันนั้น หลังจากที่พี่คนอื่นๆ ย้ายลงมาทำงานชั้นล่างกันเรียบร้อยแล้ว ก้าวจึงเข้าไปนั่งช่วยพวกพี่ๆ ลงโปรแกรม แล้วรีบถามด้วยความสงสัยทันทีว่า ทำไมถึงต้องย้ายลงมาชั้นล่างกันหมด ทั้งที่ชั้นบนดูจะมีอะไรครบครันกว่า แล้วก็ไม่ต้องยกคอมขึ้นขึ้นลงลงด้วย และพอคำถามนี้หลุดออกจากปากของก้าวไป พี่ที่นั่งอยู่ด้วยกันก็พากันเงียบไปหมด ไม่มีใครพูดอะไรออกมา จนกระทั่งพี่เลี้ยงของก้าว บอกกับก้าวว่า ข้างบนกำลังจะเตรียมรีโนเวทใหม่ เดี๋ยวอีกไม่กี่วัน ก็ต้องย้ายลงมาทำงานกันที่ชั้นล่างหมดแล้ว ซึ่งพอได้ยินสิ่งที่พี่เลี้ยงเล่าให้ฟัง ก้าวก็ไม่ได้ต่อความยาวสาวความยืดอะไรต่อ และคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ ก็ควรจะเล่าให้กันฟังตั้งแต่แรกๆซึ่งหลังจากนั้นก้าวก็ช่วยงานพวกพี่ช่างไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเวลาเลิกงาน ตอนนั้นก้าวจำได้ว่า อยู่ๆก็มีพี่ช่างคนหนึ่งเอะอะโวยวายขึ้นมา ราวกับว่าตัวเองนั้นทำอะไรผิดพลาดไปอย่างมหันต์ และพอได้ยินสิ่งที่พี่แกโวยวายอย่างชัดเจน ก็ยิ่งไม่เข้าใจว่าเรื่องแค่นี้ทำไมต้องโวยวายอะไรขนาดนั้น เพราะในขณะที่พี่ช่างคนนั้นกำลังจะเลิกงาน แกก็โวยวายว่าลืมโทรศัพท์มือถือเอาไว้ชั้นบน พร้อมกับชวนเพื่อนร่วมงานให้ขึ้นไปเป็นเพื่อน แต่กลับไม่มีใครกล้าไปเลยสักคน แม้กระทั่งพี่เลี้ยงของก้าวก็ยังไม่ปริปากพูดอะไรออกมา ก้าวจึงยืนมองดูเหตุการณ์นั้นด้วยความงุนงง ก่อนที่หัวจะมาออกที่ตัวเอง เมื่ออยู่ๆพี่ช่างก็เรียกชื่อก้าว พร้อมกับบอกว่าให้ขึ้นไปหยิบโทรศัพท์เป็นเพื่อนหน่อย ในตอนนั้นก้าวรู้สึกสงสัย และอยากถามเช่นกันว่า ทำไมต้องหาเพื่อนไปเอาโทรศัพท์ เพราะข้างบนมันก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดปกติ แต่พอจะอ้าปากถาม พี่เลี้ยงของก้าวก็รีบดันให้ก้าวไปกับพี่ช่างคนนั้น พร้อมกับกำชับว่า รีบหยิบแล้วก็รีบลงมาไวๆ เพราะเดี๋ยวอีกสักพักจะปิดร้านกันแล้ว และในขณะที่ก้าวขึ้นบันไดไปกับพี่ช่างคนนั้น ก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนกับว่าในจังหวะที่เดินขึ้นมาอย่างชั้นสองแห่งนี้ ทั้งก้าวและพี่ช่าง ไม่ได้มากันแค่สองคน เพราะมันเหมือนกับว่าชั้นสองแห่งนี้ มีใครอีกคนอยู่ด้วย แต่ก้าวก็ไม่ได้เอ่ยอะไรออกไป เพราะดูจากท่าทางพี่ช่างแล้ว แกก็คงไม่อยากจะพูดอะไรมากนัก ทีนี้พอพี่ช่างหยิบโทรศัพท์ได้ แกก็หันมามองหน้าก้าว ก่อนที่จะขยับปากโดยไม่มีเสียงว่า กลับ พอเห็นว่าเป็นแบบนั้น ก้าวจึงเดินตามพี่ช่างลงจากชั้นสอง ไปยังชั้นหนึ่งโดยไม่มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นเลย และสิ่งที่แปลกกว่าตอนอยู่บนชั้นสองก็คือ ตอนที่ก้าวลงมาถึงชั้นหนึ่งแล้ว ได้รับสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย ของพี่ๆหลายคน ที่รอกันอยู่ตรงชั้นล่าง ในตอนนั้นก้าวเลยแอบกระซิบถามพี่เลี้ยงว่า ทำไมมองเขาแปลกๆแบบนี้ ซึ่งพี่เลี้ยงก็ได้เพียงแต่ส่ายหัว แล้วบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน ท่าทางของพี่เลี้ยงที่ทำแบบนั้น ยิ่งทำให้ก้าวรู้สึกสงสัยมากขึ้นไปอีก เพราะว่ามันดูแปลกๆ และไม่นานนัก พี่ที่ทำงานทั้งหมดก็พากันสลายตัวกลับบ้าน รวมถึงก้าวเองก็เช่นกัน แต่ก้าวออกจากที่ทำงานเป็นคนสุดท้าย เพราะพี่เลี้ยงวานขอให้ก้าวช่วยปิดประตูร้าน และในขณะที่ปิดประตูร้านอะไรเรียบร้อย ก้าวก็เผลอแหงนหน้าขึ้นไปมองชั้นสอง ทำให้เห็นผ่านหน้าต่างว่าไฟชั้นสองยังคงเปิดอยู่ ด้วยความที่กลัวว่าพรุ่งนี้เช้าจะโดนดุ เลยตัดสินใจจะไขกุญแจเข้าไปอีกรอบ แต่อยู่ๆก็นึกถึงคำพูดของพี่เลี้ยงได้ว่า ถ้าเห็นไฟชั้นบนเปิด ก็ไม่ต้องไปสนใจ ให้กลับบ้านไปเลย ซึ่งแน่นอนว่าก้าวเลือกที่จะเชื่อคำพูดของพี่เลี้ยง ก้าวจึงไม่ได้ใส่ใจไฟที่ถูกเปิดทิ้งไว้ตรงชั้นบน จากนั้นจึงรีบขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปในที่สุด จนกระทั่งเช้าวันถัดมา ก้าวก็เข้ามาทำงานตามปกติ ซึ่งทุกอย่างก็เหมือนว่าจะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนัก จนกระทั่งใกล้เข้าช่วงห้าโมงเย็น พี่ช่างที่ทำงานอยู่ชั้นสอง ก็พากันย้ายลงมาทำงานต่อกันชั้นล่าง และในระหว่างที่นั่งทำงานไปเรื่อยๆนั้น ก้าวก็ถูกพี่เลี้ยงวานขอให้ไปหยิบตัว ซี พี ยู ที่ลืมทิ้งไว้ตรงชั้นบน และก่อนที่จะเดินขึ้นไปยังชั้นบน ก้าวก็มองไปรอบๆร้าน เพราะกะว่าจะขอใครสักคนให้ขึ้นไปเป็นเพื่อน แต่สุดท้ายก็ไม่กล้าเอ่ยปากขอ จึงตัดสินใจเดินขึ้นไปยก ซี พี ยู เอง ซึ่งก่อนที่จะเดินขึ้นไปยังชั้นสองนั้น ก้าวก็คิดยังไงไม่รู้ จึงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นไปด้วย เพราะรู้สึกว่าบรรยากาศบนชั้นสอง ถึงจะเปิดไฟไว้ แต่มันก็ดูสลัวสลัว ไม่ค่อยสว่างเท่าที่ควร และเมื่อขึ้นมาถึงชั้นสองแล้ว สิ่งแรกที่ก้าวรีบทำเลย ก็คือตรงไปยังโต๊ะทำงานของพี่เลี้ยง พลางรีบยก ซี พี ยู ขึ้นมา แล้วเดินออกจากโซนนั้น แต่ก็ดูเหมือนว่าความโชคร้ายจะมาเยือน เมื่อน็อตที่ติดกับฝา ซี พี ยู นั้นถูกขันไม่สนิท มันจึงหล่นลงกระทบกับพื้นห้อง ทีนี้ก้าวจึงรีบวาง ซี พี ยู ลง พร้อมกับก้มหาน็อตตัวดังกล่าว และด้วยความที่ไฟในห้องชั้นสองมันสลัวอยู่แล้ว จึงทำให้มองอะไรเห็นยากกว่าปกติ ก้าวจึงหยิบโทรศัพท์ออกมาเปิดแฟลช แล้วส่องหาน็อตตามใต้โต๊ะ จนกระทั่งไฟจากแฟลช ส่องไปถึงน็อตตัวดังกล่าว ก้าวจึงรีบมุดเข้าไปใต้โต๊ะทำงาน แล้วหยิบน็อตตัวนั้นขึ้นมา แต่ในระหว่างที่กำลังจะถอยตัวออกจากใต้โต๊ะ พลันสายตาก็เหลือบไปเห็นช่วงเข่าของใครสักคน ราวกับว่าคนคนนั้นกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ทำงาน และครู่ถัดมา ก้าวก็ได้ยินเสียงเหมือนกับคนกำลังขันน็อต ก้าวจึงรีบถอยออกจากใต้โต๊ะ แล้วกำลังจะอ้าปากถามว่าใคร แต่พอมองไปยังโต๊ะนั้น กลับไม่เห็นสิ่งมีชีวิตแม้แต่คนเดียว รวมไปถึงเสียงขันน็อตนั่นก็หายไปด้วย ความรู้สึกในตอนนั้นมีแต่ความงุนงงมากกว่า ก้าวจึงรีบอุ้ม ซี พี ยู เพื่อลงไปยังชั้นล่าง พร้อมกับตรงไปหาพี่เลี้ยง แล้วเล่าสิ่งที่พบเจอให้กับพี่เลี้ยงฟัง ซึ่งพี่เลี้ยงของก้าวก็ให้คำตอบกลับมาว่า ก้าวอาจจะตาฝาดไปเอง พอได้คำตอบแบบนั้นก้าวก็ไม่ได้อะไรต่อ จึงแยกย้ายกับพี่เลี้ยงไปทำงาน จนถึงช่วงเลิกงาน ซึ่งในระหว่างนั้นทุกคนก็ต่างทยอยกลับกันหมด และภาระในการล็อกร้านก็ตกมาอยู่กับเด็กฝึกงานอย่างก้าว ซึ่งก้าวก็ล็อกร้านตามปกติ และพอกำลังจะสตาร์ทมอเตอร์ไซค์กลับ ก็รู้สึกตัวว่าไม่ได้หยิบโทรศัพท์ออกมาด้วย พอมานึกไล่เหตุการณ์ ก็จำได้ว่าตอนหยิบน็อตใต้โต๊ะ ตัวเองเผลอลืมโทรศัพท์ไว้ตรงนั้น และสุดท้ายก้าวก็ตัดสินใจที่จะกลับเข้าไป เพราะจำเป็นต้องใช้โทรศัพท์จริงๆ ซึ่งในตอนที่กลับเข้าไปในร้าน ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะปกติดี จนกระทั่งขึ้นไปหยิบโทรศัพท์ และลงมาพร้อมที่จะออกจากร้านอยู่แล้ว อยู่ๆก้าวก็ได้ยินเสียงคนเดินลงมาจากบันไดชั้นสองเพื่อมายังชั้นหนึ่ง และพอได้ยินเสียงแบบนั้น ก็นึกแปลกใจว่ายังมีคนอยู่อีก เพราะจำได้ว่าตัวเองออกจากร้านเป็นคนสุดท้าย ด้วยความสงสัย ก้าวจึงเดินย้อนกลับไปดูให้แน่ใจว่าไม่ได้หูฝาดไปจริงๆ ทีนี้พอเดินไปถึงโต๊ะใกล้บันได ก็เหลือบไปเห็นขาคนกำลังเดินลงมา ก้าวจึงเตรียมอ้าปากถาม แต่ทุกอย่างก็มาพัง เมื่อสองขาที่เห็นนั้น ค่อยๆเดินลงมาเรื่อยๆ จนเผยให้เห็นช่วงเท้าไปจนถึงช่วงเอว ที่ไม่มีช่วงบนแต่อย่างใด ในตอนนั้นก้าวนิ่งไปพักใหญ่ๆ และสิ่งที่ก้าวเห็นก็หยุดนิ่งอยู่ตรงขั้นบันไดเช่นกัน ทีนี้พอได้สติ ก้าวจึงรีบโกยแนบออกจากร้าน พร้อมกับล็อกประตูอย่างลวกๆ จากนั้นสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ แต่ในระหว่างที่กำลังจะออกตัว ก็เผลอเงยหน้าขึ้นไปมองชั้นสองของร้าน ทำให้เห็นเงาคนปริศนา ยืนอยู่ตรงหน้าต่าง ราวกับว่ากำลังมองมาที่ก้าว ในตอนนั้นก้าวจึงรีบเข้าเกียร์ด้วยความตกใจ แล้วรีบบึ่งกลับบ้านในทันที จนกระทั่งตอนเช้า ก้าวมาถึงที่ทำงาน ก็ไม่รีรอที่จะเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับพี่ๆคนอื่นฟัง จนสุดท้ายพวกพี่ที่อยู่ด้วยกันมาก่อนหน้านี้ ก็ยอมเฉลยให้ก้าวฟังว่า สิ่งที่ก้าวเห็นเป็นช่างรุ่นแรกๆของร้าน แต่ประสบอุบัติเหตุตาย แต่ก็ไม่รู้ทำไมว่าแกถึงยังวนเวียนอยู่ที่ทำงาน ทั้งที่เจ้าของก็นิมนต์พระมาสวดแล้ว และตั้งแต่นั้นมา ก้าวก็ไม่กล้าขึ้นไปบนชั้นสอง หลังห้าโมงเย็นอีกเลย ถึงจะลืมมือถือ ก็ไม่คิดจะกลับไปหยิบอีกแล้ว